สวัสดีครับ วันนี้ก็มาที่ ปางเปาบีชนั่นเองนะครับผม เนาะ วันนี้มากินกาแฟกับทานข้าวครับผม ข้างในจะเป็นยังไงครับ มาดูกันครับ มาดูเมนูครับวันนี้ ว่ามีอะไรกิน ปลาทับทิมนะครับผม ลุยสวน สองสหาย ประมาณ399นะครับ แล้วก็มี นี่ยกเลิกอันนี้ยกเลิกไปแล้ว เหลือแค่ปลาทับทิมนะครับผมเมนูใหญ่ อันนี้ก็มี แกงอ่อมปลาช่อน ราคา359นะครับผม แล้วก็มีลาบปลาช่อนนะครับ369นะครับ แล้วก็มีลาบปลาทับทิม369นะครับผม
เอาว่างไหมคะ
ราคาตามนี้ครับ นี่ แพง หรือไม่แพงยังไงก็ชั่งใจดูครับผมใครที่จะมานะครับผม นี่ฮะเมนูประมาณนี้ครับก็เยอะอยู่นะครับ ก็เมนูก็ประมาณนี้ครับนี่ ก็เยอะนะฮะ ราคาน่าจะ89ขึ้นนะครับผม นะ แพงหรือไม่แพงยังไงก็ชั่งใจกันดูนะครับผมเนาะแล้วแต่คน สำหรับรีวิวแล้วก็ไม่ขี้เหร่นะครับผมเนาะก็เยอะ ก็มีที่ถ่ายรูปเยอะนะครับสวยอยู่ครับก็ถือก็น่าจะสมราคาอยู่นะครับผม
มันเป็นวิว
บวกกับวิวนะฮะแล้วก็ที่ตั้งของเขานะครับ ส่วนราคาก็ประมาณนี้แหละครับ เขาก็น่าจะดีเนาะ น้ำสำหรับเมนูน้ำนะครับผม ก็มีนี่ครับส่วนผม สั่งอันนี้มาครับผม กาแฟมะพร้าวนะครับผมนี่ เลย รสชาติก็อร่อยครับผมผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันอร่อยมากครับ อร่อยจริงๆนะครับไม่ได้อวยนะครับผมอันนี้ อร่อยก็คืออร่อยนะครับ อร่อย อร่อยอยู่ครับ ใครมาก็ลองได้ครับผมนี่ครับ กาแฟมะพร้าวนะครับผมสั่งมาราคา85 บาทนะครับผม เนาะ โอเคครับสำหรับเมนูก็พอแค่นี้เนาะ ก็ไปดูวิวต่อนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน วันนี้พามาที่ ปางเปานะครับ ปางเปาบีชนะครับผม ใครที่จะมาก็มาเส้น วัดบ้านเด่นครับผม เนาะ ใครที่จะมาก็มาเส้นวัดบ้านเด่นเลย แล้วมาถึงจะมีป้ายบอกครับเลี้ยวมาทางเส้นปายนะครับ เขียนป้ายอยู่มาทางเส้นปาย แต่ว่าไม่ไกลนักครับผม ประมาณ 2-3 กิโลนะครับ เข้ามาจาก เส้น วัดบ้านเด่นเนาะ ก็เข้ามา ประมาณ 2-3 กิโลนี่แหละครับ ไม่ไกลไม่ไกล ก็เข้ามาได้เลยครับผม นี่เนาะ บรรยากาศก็ดีครับ อย่างที่เห็นครับ ร่มรื่นที่ผมถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม เนาะ ก็บรรยากาศดีครับ นี่ประมาณ น่าจะปลูกข้าวนา นาปังไว้หรือเปล่าครับ ประมาณนี้แหละเนาะ มีทะเลด้วย แล้วก็มีให้อาหาร นี่ครับ นี่เลย อาหารควายครับผม <laughs> นะ คลิปนี้ก็ ไม่ได้พูดนะครับ เนาะ ก็ให้ดูธรรมชาติเลยเนาะ นี่ ครับ บรรยากาศครับผม บรรยากาศดีนะครับผม เนาะ ปางเปา บีชนะครับผม เนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคลิปไหน ไปเที่ยวไหนก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ นะ ตอนนี้ก็ยอดกดติดตามก็ 40 คนแล้วเนาะ <laughs> เป็นกำลังใจต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผม นะ โอเคครับ